ลองด้วย ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอาจจะไม่ได้สังเกตแต่สมาชิกสังเกตนะครับ กับเรื่องของเสียงตึ้งเวลาเราสั่งการโอเค Google แล้วก็ หวัดดี Siri อ้าว เขา ไม่มี เหรอไม่มีเลย อ้าว นี่อันนี้ตั้งปลุกนั่นมาทั้งซ้ายและขวาซ้ายผมเป็น iPhone ขวาผมเป็น Android นะครับก็สวัสดีทักทายกันนะครับกับบริการหมอคอมทาง1414 พลัสทุกๆช่องทางนะครับผม ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครมีอาการเดียวกันก็ถือว่าเป็นไปด้วยกันนะครับส่วนวิธีการว่ามันจะมี ทางการตั้งค่าใดๆเพื่อกลับมาหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมเองก็ต้องบอกว่า ยังตอนนี้ยังปรับตัวอยู่ก็ต้องบอกว่า ยังงงกับเขาอยู่ซึ่งขอความคุ้นเคยเดิมๆนะครับผม ของ Siri เนี่ยปรับตัวมาได้ประมาณหลายเดือนแล้ว แต่ว่าพอดีวันนี้สมาชิกนะครับวันนี้5มกราคมสมาชิกท่านหนึ่งเอาเครื่องมาให้ดูว่าอยู่ๆทำไมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อก Android ก่อนนะครับ
คอนเทนเนอร์ Google Assistant
เนี่ยปลดล็อก
อุปกรณ์ถูกล็อกล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้วปลดล็อกการปลดล็อกด้วยพิน
ปลดล็อก Android ก่อนฮะ
หน้าแรก
แล้วผมก็
ปรับระดับเสียงของการช่วยเหลือ
จะใช้วิธีการเรียก Assistant นะครับโดยการแตะที่ปุ่ม
หน้าแรกปุ่มหน้าต่างแถบนำทาง
หน้าแรก หรือหน้าหลักเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้เดี๋ยวผมลองใช้วิธีนี้ก่อน1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ตึกตึกปั๊บ มีแต่สั่นแล้วก็เสียง Sound Effect ของ Talkback แต่เสียงตึงไม่มีครับเพื่อนฝูง
นี่คือข้อมูลที่พบในอินเทอร์เน็ต
อ้าว
หน้าแรกปุ่ม
อ้าว
Pixel Launcher หน้าแรก
คือความคุ้นเคยเดิมๆของพวกเราก็คือ เวลากดหน้าแรกค้างไว้1นิ้วแตะ2ครั้งที่2ครั้งไว้ที่ปุ่มหน้าแรกหรือหน้าหลักจะมีตึงใช่ไหมครับ หรือถ้าเราสั่ง Hey Google อันนี้เป็นซาวของ Talkback นะถ้าเรายิ่งปิดเสียงนำทางของ Talkback ไปเนี่ยมันจะไม่มีเลยแต่ตอนนี้มันมีทำให้ผมพอรู้นิดนึง เหรอ
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากอินเทอร์เน็ต
อ้าว เนี่ยคือเขาเสียงตึง
Pixel Launcher หน้าแรก
ไม่มี เราจะสั่งโอเคหรือ Hey เนี่ย Google นะครับผม คือถ้า ตัว Talkback ของเราเนี่ยไม่ได้เปิดเสียง Sound Effect ปอกปัดดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไว้ เราจะไม่รู้เลยแต่อย่างเมื่อกี้ผมจะได้ยินเสียงหนึ่งแกรกนิดนึงคือ Google Assistant เปิดทำงานมาแล้วแต่เสียงตึ้งเดิมๆเนี่ยแล้วโอเค Google ตึ้งมัน อ้าวเนี่ยมันไม่ตึ้งแต่อันเนี้ยเสียง Sound Talkback ดังแก๊กมาเนี่ยเนี่ยขออนุญาตนะครับ
ฉันก็
ล็อกหน้าจอ
โอเค Google เนี่ยบรุ๊บมานี่นั่นมันคือเสียงของซาวของ
ล็อกหน้าจอ
Talkback ถ้าหลายๆท่านไม่ได้ใช้ซาวของ Talkback เนี่ย ไปใช้เสียงปิด จันก็ปิดเสียงก็ปิดอย่างเงี้ยโอ้โห เฉพาะของ Talkback นะเสียง sound effect นะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย เวลาโอเค Google เขาจะเป็นเหมือนไฟแสดงสถานะขึ้นมาให้เห็นเท่านั้นว่า Google Assistant ทำงานแล้วแต่ไม่มีตึ้งเหมือนเดิมแล้วนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเช่นกันค่ะ
โอ้ ค่ะไม่แน่ใจค่ะ อันนี้คือ
อุปกรณ์ถูกล็อก
พอผมเจอแบบนี้กับเครื่องสมาชิกผมก็เอ๊ะ ไปลดเสียงไว้หรือเปล่าลองกดตอนที่Google Assistant เพิ่มเสียงแต่ว่าลองไปเทสกับในส่วนของการค้นหาด้วยเสียงการป้อนตามคำบอกเสียงที่เข้ามาหรือเวลาพิมพ์ด้วยเสียงครับ ตึ้งยังมีเข้า YouTube กดตึ้งคือเสียงซาวต่างๆยังมีตามปกติไม่ได้อยู่ในโหมดปิดเสียงไม่ได้อยู่ในโหมดสั่นใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นกับ Google Assistant แล้วเทสกับเครื่องทั้งเครื่องผมเองเครื่องของสมาชิกแล้วก็เครื่องของเพื่อนเจ้าหน้าที่ด้วยกันนะครับก็ พบว่า เขาเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเนาะเขาเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ผมอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตเป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะสังเกตอะไรไม่ค่อย ลึกมากนักแต่อีกอันนึงอันเนี้ยจริงๆหลายคนอาจจะใช้กันมาได้ระยะใหญ่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Siri นะครับไม่แน่ใจตั้งแต่ iOS 16 หรือเปล่าแต่ตั้งแต่ iOS 17 เนี่ยแน่ๆเลยเดี๋ยวขออนุญาต
14:32 นาที
ปลดล็อกก่อน
ห้ามรบกวนข้อความไม่ได้อ่าน6ข้อความแต่2ครั้งเพื่อเปิด
ปกติถ้าคุณกดปุ่ม Home ค้างไว้หรือกดปุ่มด้านข้างค้างไว้แล้วแต่เครื่องที่มีปุ่ม Home ก็กดปุ่ม Home นะครับคุยกับ Siri หรือกดปุ่มด้านข้างสำหรับเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ปัจจุบัน Siri ก็เหมือนกันถ้ากดค้างไว้ปุ๊บ เขาสั่นแล้วก็เราก็พูดได้เลยนะครับผม คือตัว haptic ก็จะสั่นหรือถ้าลงตรงปุ่ม Home กดปุ่ม Home ก็จะสั่นที่ปุ่ม Home นิดนึง เราก็เตรียมที่จะพูดได้เลยอันนี้เราเอา
โอเคฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเขาสั่นแล้วก็พูดได้เลยนะครับผมคือตัวแพทริก
เนี่ย
ข้อความไม่ได้อ่าน6ข้อความ
แต่ถ้าเราใช้การสั่งการด้วยHey Siri หรือหวัดดี Siri อันเนี้ยไม่มีการสั่นเลยเนี่ยเขาจะเป็นคะมาแทนนะครับผม
ค่ะ
ไม่มีการสั่นเป็นคะมาแทน แต่ถ้าเวลาเราอย่างเช่นเรา
ข้อความไม่ได้อ่าน6 ข้อความแต่2 ครั้งเพื่อเปิด
กดปุ่มด้านข้างค้างไว้สั่นปุ๊บ อากาศตอนนี้ เนี่ยจะมีตึ้ง
ดูเหมือนจะมีท้องฟ้าแจ่มใส
ตึ้งตอนเราพูดเสร็จอันเนี้ยจะมีตึ้งอยู่ตึ้งนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ทำในรูปแบบของสื่อเสียงอย่างเดียวนะครับทำมา
ข้อความไม่ได้อ่านข้อความแต่2 ครั้งเพื่อเปิด
ให้ข้อมูลว่าใครที่มีอาการแบบนี้ทั้ง Siri เองเวลากดไปแล้วเขาค้ามาหรือมีการแค่กดปุ่ม Home หรือกดปุ่มด้านข้างแล้วเขาถ้าใช้ iOS 17 อยู่นะครับเขาแค่สั่นคุณพูดต่อได้เลยนะครับพูดสั่งการให้โทรหาใครให้ส่งข้อความหาใครอากาศเป็นยังไงบ้างช่วยแปลภาษาหน่อยนะได้ทันทีเลยก็ตอนนี้ก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการ Android ถ้าใครอัปเดตแอปพลิเคชัน Google ที่ใช้งานร่วมกับ Google Assistant เรียบร้อยแล้วเวลาที่กดปุ่มหน้าแรกหรือหน้าหลักข้างล่างแล้วเลือก Google Assistant เป็นตัวหลักนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่2ครั้งปุ๊บเขาก็จะมีการสั่นจากระบบขึ้นนิดนึงแล้วคุณก็พูดสั่งการได้เลยแต่ถ้าคุณใช้คำสั่งโอเคหรือ Hey Google นะก็ รอไม่ถึงเนี่ยนับ1 2พูดต่อไปเลยนะครับว่าคุณอยากจะสั่งการอะไรก็ถือว่าต้นปี 2024 นี้ถ้าใครรู้สึกว่า เครื่องเราเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรนะครับน่าจะได้ใช้งานในรูปแบบนี้ ไปพร้อมๆกันถ้าคุณอัปเดตล่าสุดทั้งระบบปฏิบัติการ Android ถ้าคุณไปอัปเดตแอป Google ที่ใช้งานร่วมกับ Google Assistant นะครับก็ใช้งานเหมือนกันใครอัปเดตเป็น iOS 17 แล้วความคุ้นเคยเดิมๆที่มีตึ้งตึ้งตึ้งตอนที่เรียกหวัดดี Siri หรือจะกดปุ่มด้านข้างหรือกดปุ่ม Home ก็ ตอนนี้ก็เป็นกดปุ่มทั้งระบบ iOS กับ Android กดปุ่ม Home หรือกดปุ่มด้านข้างกดปุ่มหน้าหลักหน้าแรกค้างไว้มันสั่นแทนแล้วนะครับมันจะไม่มีตึ้ง ตึ้งหายไปแต่ การใช้งานเหมือนเดิมปรับตัว ให้เข้ากับ 2024 นะครับผม จึ้งไม่มีแล้วแต่บางคนจะบอกจุ้งยังมีอยู่ แต่ตึ้ง ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันเนาะ ใครเอากลับคืนมาได้ก็บอกกันได้แล้วผมจะเอาช่วยร่วมด้วยเผยแพร่ รู้สึกเรียงประโยคไม่ค่อยถูกเลยโอเคปี 2024 เริ่มต้นกับตึ้งไม่มีตอนตึ้งแรกกันแล้วนะจ๊ะโอเค ไปแล้วดีกว่าครับกับโอเคหวัดดี Siri และ Google ครับ ตึ้งหายไปแล้วครับบริการหมอคอม1414 พลัสผมสีโชคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ